เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ สวัสดีครับขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องนุโนนทองคนสร้างงานครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการซ่อมแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะครับของสวิตช์ไฟที่มันเปิดไม่ติดครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไรไปดูวิธีเช็คซ่อมกันครับ ในการตรวจเช็คนี้ก็ไม่ยากครับ ก็ใช้มิเตอร์ครับตั้งไปที่ย่านเสียง จากนั้นก็ใช้เข็มมิเตอร์ วัดขาของสวิตช์ไฟทั้งสองขานี่ครับ เปิดดู เสียงจะเงียบนะครับ นี่ครับเสียบระหว่างสองข้างนี้ก็เปิดสวิตช์ดู ซึ่งถ้าสวิตช์ที่มันใช้งานได้ปกติ เสียงมันจะต้องดังนะครับ เพราะว่าสวิตช์ไฟนี่ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับมันเป็นแค่สะพานไฟ ถ้าไม่มีอะไรขัดข้องไม่มีอะไรติดขัด หรือว่าภายในมันไหม้ มันก็จะเปิดติด นี่ครับการแกะออกก็ไม่ยาก ก็ใช้ไขควงแบนนะครับงัด ส่วนด้านข้าง ที่เป็นขาล็อกของสวิตช์ ก็ ทั้งสองข้างเลยนะครับค่อยๆ ใช้ไขควงแบน งัดออก อย่าไปรุนแรงนะครับเดี๋ยวขาล็อกเนี่ยมันจะหัก นี่ครับแค่นี้ก็หลุดออกมาแล้วครับ ขาล็อก นี่ครับดูสภาพภายใน ดูกันชัดๆเลยครับเนี่ย มดทั้งนั้นครับเนี่ยมดแดงนะครับ มดแดงเขาเรียกมดอะไรมดตัวเล็กๆมดแดง ที่มันเข้าไป ยังสวิตช์ ของเราแล้วก็ไปขวางตรงหน้าสัมผัส ซึ่งเป็นสาเหตุ ทำให้ สวิตช์ไฟเปิดไม่ติด ซึ่งมดที่เป็นฝูงเยอะขนาดนี้ครับไป ขวางทาง หน้าสัมผัสนี่ครับหน้าสัมผัสสะพานไฟ จึงเป็นสาเหตุให้ เปิดสวิตช์ไม่ติด ซึ่งเวลามันเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะด้วยความร้อนหรือว่าโดนไฟช็อตนะครับมันก็ตายอยู่ข้างในนะครับ เป็นร้อยๆตัวเลย นี่ครับสะพานไฟ เมื่อเรากดสวิตช์ ไอ้ตัวนี้มันสะพานไฟมันก็จะมาแตะสัมผัสกัน มันก็จะทำให้ไฟวิ่งผ่านได้ แต่ในกรณีนี้ที่เห็น ที่มีมดเยอะๆนี่ครับ ซึ่งเป็นสาเหตุหลัก ทำให้สวิตช์ไฟเปิดไม่ติดนะครับ ซึ่งบางท่านก็จะนึกไม่ถึง นะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร บางทีไปไล่รื้อที่หลอดเปลี่ยนหลอดมาก็ยังไม่หายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องเช็คให้ดี ก่อนจะทำการเปลี่ยนหลอดนะครับเดี๋ยว เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบคืนไม่ยากครับก็จะมีสปริง นี่ครับมันก็จะมีรูล็อกของมันอยู่ เรา ก็เสียบ ให้มันตรงล็อก ตรงรู แล้วก็มือกด ดันขาล็อกด้านข้าง ระหว่างสองข้างนี่เข้าไป นี่ครับแค่นี้ก็ เรียบร้อย เรามาเช็คดูครับว่า มันจะมีเสียงดังหรือเปล่ามิเตอร์ของเรา นี่นะครับในการตรวจเช็คก็ นี่ครับ เสียงมันจะดังนะครับเปิด ปิดเปิดปิดเนี่ยเสียง นี่เปิด เมื่อไฟผ่านเสียงของมิเตอร์ก็จะดังขึ้นนะครับ แค่นี้ก็ เรียบร้อยนะครับในการ ซ่อมสวิตช์ ส่วนตัวนี้นะครับที่มันเสีย มาด้วยกัน2ตัวครับเนี่ยครับ ตรวจดูมันจะไม่ผ่านนะครับ ซึ่งอาการก็ เหมือนกันครับ เหมือนกันกับตัวแรกที่ผมซ่อมไป ซึ่งถ้า บ้านใครมีมดเยอะๆก็อาจจะเจอ ปัญหาแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับถ้ามันปกติมันก็ เสียงมันก็จะดังอย่างนี้ครับไฟก็จะผ่านได้สะดวก ก็ประมาณนี้นะครับในการตรวจเช็คซ่อมสวิตช์ไฟ ก็ขอบคุณมากสำหรับท่านที่ติดตามรับชม ตลอดมา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ